โอเคก็วันนี้เดี๋ยวผมจะพามาปาร์ตี้กันนะ แมตช์นี้มันจะอยู่ในแมตช์คราฟแลนด์นะ ใครที่อยากเล่นหรือว่าอยากไปคุย ไปหากันได้นะ ที่โหมดคราฟแลนด์ เนี่ย โคตรใหญ่ ผมก็ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรนะตอนแรก ผมเข้ามามีเพื่อนชวนอะไรมั้ย ผมกดไปแล้วตัวมันใหญ่แบบนี้เลยเหมือนเปรตอ่ะ <laughs> เหมือนเปรตครับเดี๋ยวเราเดี๋ยวผมเข้าไปปรับปุ่มนิดหน่อยนะ มันบังภาพ ไม่เห็น ผมเห็นใน TikTok หรือว่า YouTube เขาชอบลงกันผมเลยไปหามาเล่นนะ ใครอยากเล่นก็ไปหากันดู นี่ใหญ่มากยาวใหญ่ยาว เจาะเจาะเจาะเฮ้ยตัวเล็กแล้วตอนนี้ เจาะเจาะเจาะ เฮ้ยยอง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  นี่ อือหือ เพลงนี้เพราะอ่ะ พี่พี่พี่เขาชื่ออะไรนะผม ผมไม่รู้ คนที่ เล่นเพลงนี้อ่ะใครรู้คอมเมนต์ฝากบอกคอมเมนต์บอกผมหน่อยนะ ไม่รู้ แล้วเขาเต้นยาวเชียว เจาะเจาะเจาะดิจักโตเวเรออก เปลี่ยนเพลงแล้ว อืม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 เฮ้ยบังบังหน้าฉันบังหน้าผม เอ็นดูอาดัมอาดัมบังอาดัมมาบังหน้าผม เจาะเจาะเจาะมาเล่นก็ได้นะไปหากันดู ในแมปคาฟไม่ใช่ในแผนที่คราฟแลนด์นะ ใครอยากเล่นก็ไปหากันดู หรือว่าเราจะไปดูที่ภารกิจมันก็มี อะไรนะ มีประกาศ มันจะแจ้งเตือนมาให้เรานะ เราไปหาตรงนั้นก็ได้มันก็เห็นแมปอยู่ตรงนั้น แมปเข้าใหม่นะแบบนี้ โอ้เดี๋ยวผมไปเต้นกับเพื่อนคนนี้ดีกว่านี่ เฮ้ยเพื่อนไปไหนแล้วเพื่อน มานี่หน่อยมาเล่นด้วยกัน เฮ้ย เดี๋ยวไปเต้นกับเพื่อน สามคนนี้ดีสี่คนนี้ดีกว่า เจาะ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  เจาะเจาะเจาะเออโอ้โห กวงเขากวงเขา จะกินลำไยน้ำลายยายไหลย้อย หรือว่าเราจะเต้นท่าของเราก็ได้นะ มันก็มีอยู่ตรงนี้ อุ้มไม่ใช่นี่หว่า ท่านี้ไม่ใช่ท่าของเรา มันมีเฉพาะในแบบนี้นะ หรือว่าในแผนที่นี้นะ ไม่ใช่ของเรา โอ้สมองกู สมองฉัน แล้วก็ เมื่อกี้ผมเข้ามามีคนเยอะนะ แต่เดี๋ยวนี้มีคนออกไปหมดแล้ว ออกไปบางคนนะ ออกไปส่วนใหญ่เลยเลยแหละ เหลือคนน้อยแล้วตอนนี้ เมื่อกี้ผมเข้ามามีคนเยอะนะ ตอนแรกๆเราเราเข้ามามันจะมีคนเยอะนะ แต่ช่วงหลังๆคนออกหมดแล้ว มันไม่สนุกไง ไม่เหมือนของจริงนะ ไม่เหมือนของจริงที่เราไปปาร์ตี้ มีเพื่อนมีสาวๆ ในนี้ไม่มีสาวเนี่ย มีสาวเขาน่าจะออกหมดแล้ว มันไม่ มันไม่ มันไม่สนุกไง เอ้ยเดี๋ยวผมเดาก่อน จ่อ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  อืมฮึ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  โอ้โห โอ้โหโกโอเคไม่ก็ โอ้